สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาทะเลอีกตัวที่มีเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา ซึ่งปลาชนิดนี้ก็ยังเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เหมาะกับมือใหม่ แต่ต้องเป็นมือใหม่ที่มีตู้ที่ใหญ่สักหน่อย และยังเป็นปลาอีกตัวที่อาจจะมีบางคนเข้าใจว่าระหว่างปลาตัวผู้และตัวเมียนั้นเป็นปลาคนละชนิดกัน ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาที่ในบ้านเราเรียกกันว่าแก้วโลมาครับ แก้วโลมาหรือ Bird Wrasse มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Comphossus varius จัดอยู่ในวงปลานกขุนทอง มีแหล่งกำเนิดอยู่บริเวณมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก ลักษณะภายนอก ลำตัวจะแบนยาว ปากจะมีลักษณะที่ยื่นยาวออกมา จนมีลักษณะที่ดูคล้ายกับจะงอยปากของนก สีสันก็จะมีความแตกต่างกันอย่างมากสำหรับปลาตัวผู้และปลาตัวเมีย โดยตัวผู้นั้นจะมีสีเขียวมรกตไปจนถึงสีน้ำเงินเข้ม และในตัวเมียก็จะมีสีน้ำตาลไปจนถึงสีดำ ซึ่งเหตุนี้เองจึงทำให้มันถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆว่าเป็นปลาคนละชนิดกัน โดยปลาชนิดนี้เมื่อแรกเกิดจะมีลำตัวสีน้ำตาลอ่อน และบริเวณท้องก็จะเป็นสีขาว ซึ่งตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปลาวัยเด็ก ปลาชนิดนี้จะมีเพศเดียวกันทั้งหมด โดยมันจะเกิดมาเป็นเพศเมีย จนเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนเพศ เปลี่ยนสี ในธรรมชาติ เจ้านี่จะอาศัยอยู่ในบริเวณแนวปะการัง พื้นทะเลที่ความลึกตั้งแต่ สอง ไปจนถึง สามสิบ เมตร มักจะว่ายน้ำลัดเลาะอยู่ตามกิ่งก้านปะการัง หรือแนวหิน เพื่อคอยหาอาหารและหลบภัยไปในเวลาเดียวกัน การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ ตู้ของเพื่อนๆ ควรจะต้องเป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่สักหน่อย คือต้องเป็นตู้ที่มีปริมาณน้ำมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ลิตรขึ้นไป ตู้จะต้องปูพื้นด้วยทรายที่มีความหนาอย่างน้อยๆ สามนิ้วขึ้นไปครับ และควรจะต้องจัดหินในตู้ให้เป็นซอกเป็นมุม ให้มันเยอะๆสักหน่อย เพื่อเอาไว้ให้มันได้ใช้อาศัยหลบภัย และควรจะต้องมีกระแสน้ำในตู้ เพื่อให้มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนของน้ำให้ได้มากๆในแต่ละวัน และที่สำคัญควรจะเปิดปิดไฟให้เป็นเวลา เพื่อให้ปลาชนิดนี้ได้คุ้นชินและปรับตัวเข้ากับตู้ และยังทำให้มันไม่เครียดอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องของอุปนิสัยใจคอ ก็เช่นเดียวกันกับปลาในวงปลานกขุนทองทุกๆตัว ที่อาจจะมีความหวงถิ่น หวงอาณาเขตอยู่บ้าง มันจึงค่อนข้างที่จะก้าวร้าวกับปลาในวงเดียวกัน และปลาที่มีลักษณะภายนอกคล้ายๆกัน หรือปลาที่มีขนาดเล็กกว่า หรืออย่างยิ่งกับสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ ที่ในธรรมชาติอาจจะเป็นอาหารของมัน อย่างเช่น กุ้ง ปู หรือหอยสองฝา ที่จะต้องระวังอย่างยิ่งเลยล่ะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าในตู้ของเพื่อนๆ มีปลาที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ และก้าวร้าวกว่าเจ้านี่ เจ้านี่เองก็อาจจะตกเป็นเป้าในการโจมตีของปลาที่มีขนาดใหญ่กว่าได้เช่นกัน ดังนั้นหากเพื่อนๆสนใจที่จะเลี้ยงเจ้าปลาชนิดนี้ จึงควรจะต้องคำนึงถึงเพื่อนร่วมตู้ของพวกมันด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของอาหารการกินในธรรมชาติ เจ้านี่มักจะว่ายน้ำลัดเลาะ หาจับกุ้ง ปู หรือหอยกินเป็นอาหาร หรือแม้แต่กระทั่งในบางครั้งมันอาจจะใช้จะงอยปากในการขุดคุ้ยในพื้นทรายหรือพื้นโคลน เพื่อหาสัตว์ทะเลที่มีขนาดเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ใต้พื้นทรายหรือพื้นโคลนนั้นกินเป็นอาหารได้เช่นกัน ซึ่งในระบบปิดก็สามารถที่จะฝึกให้มันกินอาหารสำเร็จรูปได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปแบบแผ่นหรือแบบเม็ด แต่ไม่ว่ายังไงมันก็ยังคงชอบอาหารสด หรืออาหารที่มีชีวิตอยู่ดี ดังนั้นเพื่อนๆจึงจำเป็นที่จะต้องเสริมด้วยอาหารสด อย่างเช่น พวกเนื้อสัตว์ทะเลสับ หรืออาหารที่มีชีวิตไปเลย อย่างพวกกุ้งไมซิดเป็นๆ หรืออาร์ทีเมีย ก็จะช่วยให้มันได้รับสารอาหารครบถ้วนครับ และในการให้อาหารปลาชนิดนี้ อย่างน้อยๆ เพื่อนๆควรจะให้อาหารมันวันละสามครั้งครับ ส่วนเรื่องข้อควรระวัง นอกจากเรื่องของเพื่อนร่วมตู้ที่บางชนิดอาจจะกลายไปเป็นอาหาร หรือบางชนิดอาจจะเป็นตัวที่กลายเป็นฝ่ายลุกลานปลาชนิดนี้ซะเอง ก็คงจะเป็นเรื่องที่เจ้านี่เป็นปลาอีกตัวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการกระโดดออกมานอกตู้ ซึ่งในตอนที่จะลงปลาใหม่ๆ ไปจนถึงจนกว่าปลาชนิดนี้จะสามารถปรับตัวได้ เพื่อนๆก็ควรจะหาตะข่ายมาคุมด้านบนของตู้เอาไว้ ก็จะช่วยลดปัญหาพวกนี้ได้ครับ และสำหรับข้อมูลโดยสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาทะเลอีกตัว ที่มีเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา ก็หวังครับว่าคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังสนใจอยากจะเลี้ยงปลาชนิดนี้ได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ